โอ้โห โอ้โห โอ้โหตรงนี้กัดกัดแบบ แน่นมาก อือหือ โอ้โหติดขอบปาก หือกัดแน่นมากอะแบบตั้งใจกัดมาก สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดนิดเดียวเอง อืมอุ้ยอุ้ย เลือดสาดกระจาย กัดแบบดูด ดูดใต้ขยะเลยครับดูดไปทั้งขยะเลย นี่นะครับ ปลาช่อนนะครับผมไซส์แบบอ้วนๆมากอะ่ะแบบ ถ้านำไปทำอาหารนี่แบบน่าอร่อยน่าจะอร่อยมากครับเพราะเนื้อมันอ้วนมากตัวมันอ้วนเนื้อแน่นมากเลย นะครับ ตัวนี้มันดูดใต้สวะนะครับ เหยื่ออยู่บนสวะแล้วก็การการลากเหยื่อบนสวะแบบผิวน้ำแบบนี้ครับให้เราค่อยๆเคาะค่อยๆลากนะครับเคาะเคาะจอกจอกจอกปลามันจะกัดเหยื่อเราได้ทันนะครับมันดูดปุ๊บลงมาเลย แล้วก็พอปลามันกัดเราส่งสายนะครับลดคันส่งสายส่งสายคือทำให้สายมันหย่อนครับให้ปลามันเขมือบเหยื่อเข้าไป นะครับ ได้ผลครับผมตัวนี้ เหยื่อติดขอบปากด้านนอกนะครับเกือบหลุดเหมือนกันนะครับผม อ๋อ สุดยอด อ่ะกัดกบยางศรพิษสามสามนะครับเป็นงานปลาช่อนโดยตรงเลยครับตัวนี้ ใช้ใช้งานดีมากเลย ลาก อ่าเคาะเคาะบนสวะผิวน้ำนะครับ